ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับเอา คนที่มาถ่ายคลิปเดี๋ยวจะเดินไปจอดนะ เอามาเกตกวน เอา เอามาเกตกวนคนที่ถ่ายคลิป เอามาเกตกวน ครับผม ก็อยู่กับช่อง ดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ มาดูลูกพี่ครับลูกพี่ทำอะไรเนี่ยไอ้น้ำมันยังแตกออกนี่ น้ำมันยังแตกออกนี่ เอา เจ้ โอ้ล้อหน้าล้อหน้าใหญ่มากครับแสดงว่า พี่แกเปลี่ยนล้อหน้าใหม่นะนี่ อ้วนมากเลยยางอ้วนมากเลย เราก็อยู่กับจอนเดียครับ ห้าหกหนึ่งศูนย์เอสครับ นี่ ขับโดย ท็อปเทปหกล้อไฮโลครับ อืม ต้น ดูครับ เขียนมาใส่น้ำกันไหลไปอีกคือเก่า เขียนมาใส่น้ำกันไหลไปอีกคือเก่า แกโอ้สิขันมานี่ สอเสียบดัก โอ้มันเป็นร่องน้ำครับมันเป็นร่องน้ำพอดี อืม เครื่องมือครบครับอยู่นี่ เครื่องมือครบไม่ว่าจะเป็นแมคโครแทรกเตอร์ รถสไลด์รถสิบสองล้อครับครบทุกส่วน อันนี้เฮ็ดยังไงนี่ โอ้ใบบักกูดไหม มันแมนมาหรอมาขันไว้ยังซี่นี่ ฮะ
ไปมันจะไม่ทางนี้บ่
ไอ้ไปเกียร์ทุนมาอีก ไปเกียร์ทั้งรางขึ้นมาอีก เออต้อมขึ้นมาอีกต้อมมาอีก เออเออเออนั่นละนั่นละเออ นี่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  นี่ให้มันมาเกี่ยวมานี่ไหมให้มันเกี่ยวมานี่ไหม นี่เกี่ยวมานี่ไหม เออนั่นละพอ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  เออโอ้ย เอาหินขึ้นไป เออมานี่มานี่เอาหินเอาหินนี่มาใส่นี่เอานี่มาตูมนี่เนี่ยมันโค้งมานี่นะ โค้งมานี่นะ เออนั่นละ เออมามามา เออนั่นละนั่นละมาอีก มาอีกมาอีก เออยกพานขึ้นมานี่ยกพานขึ้นมานี่เออ หันละดี เฮ้ย มาเลยมาเลย แกแกจะให้น้ำนะครับแกให้น้ำตัวนี้ไหลมาอย่างนี้ไหลลงคลองนี้ไปนี่ ลงท่อ ลงท่อครับ ว่า มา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 เพราะว่าน้ำมันเซาะครับนี่ น้ำมันเซาะตรงนี้ครับทางขึ้นทางลง เออนั่นละ ตัดเหลี่ยมได้ไหม เออทันละดิ โอ้ อันแม่ขาเหียนนี่ยังไง <laughs> อะไร เออหันละดีป่ะนี่ น้ำก็น้ำก็จะวนตรงนี้ไหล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  น้ำก็จะวนตรงนี้ลงตรงนี้ครับ เซาะ
เจ๋งมันจะขึ้นได้บ่
ได้มันมาสูงนะ ได้รถเก๋งบ่ได้เลยนี่ ฮะ เอาหนียังน้อยนะสักลงยังมาดันคู่มาหนียังน้อยนี่นี่นี่นะ เออ เออ เออน่ะมามาเออนั่นแหละมาอีก เออโอ้ยแทบสิบ่ใส่แทบสิบ่ได้ใส่บักจกเลยพี่น้อง คักบ่บัดนี้ เออ เออ หันละสวยงามเลยทีเดียว นั่นละดี ได้แล้วบาดนี้ สวยงามสวยงาม very good very good เออ เออ นั่นละ ได้แล้วได้แล้วไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้วมันจะมานี่ เกี่ยวลงนี้ เออ คันนี้ก็สภาพดีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ เสียงเดียวไม่มีหาง ไม่มีหางครับไม่มีหาง พูดแล้วสมรรถนะสมรรถนะ โยกหน้าโยกหลังอยู่วะนี่ ไอ้เปี้ยล้อหน้าไม่ติ ให้ท็อปไอ้เปี้ยล้อหน้าไม่ติ
เดี๋ยว
เท่ไงดีแต่ล้อนั้นดอกท่านมันคือหมดป่ะ
ฮะ
ดอกท่านมันคือหมดป่ะ
เหมือนว่าแต่น้ำเขาแล้ว
เท่ขามันคือกันนี่งามเลยนี่
แม่ แล้วนี่ดันเขาบอกดีเลยเพราะว่าเวลากดใบเมียนมีน้ำหนักหลาย
โอ้ มันแต่เออแต่กุยดีพ่อม ยางหนาไง
น้ำมัน มันลิตรสองลิตรก็ได้
โอ้ยเกิดพุ่นแล้วเนาะ นี่ครับไม่ทำ ไม่ทำไม่ซ่อมครับ จะทำตอนไหนก็ไม่รู้ เอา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  เอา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  เบิ่งมานี่เอาซ้ำปล่อยมาแล้วพี่น้อง หมุนแล่นตำหน้าตำหลังอยู่พุ่น เออ ซ้ำปล่อยมาละเตี้ยกินยังเตี้ยเฮา ฮะ
เดี๋ยวจะสูด้วยกูขอพรรษา
เตี้ยกินเบียร์วะ จะพูดละกวดเนาะเตี้ยเนาะฮะ
เอ้า นี่หมดด้วยนี่เลย
เอาวะพูดละกวดวะ
คือมาเลี้ยงเตะรถมึงอ่ะผู้ลูกควร
ไปไปซื้อมาดิ
มึงตัวไปซื้อนะ
เฮ้ยไปถอยรถผมมาโชว์มาดูถอยกันไหมนี่
โซ่ยังอีก
อยากเบิ่งต้องมาเฮ็ดจังได๋เนี่ยเออ
โอ้ แอร์ก็คือเก่านี่ล่ะ เย็นช่วยนี่ล่ะ
ไอ้มันเขาว่าเข็มมันก็บ่ขึ้นมา ไปเมื่อเช้านี่เข็มก็จำมาปานนี้เข็มยังเข็มก็
อีหยังเข็มยัง
เครื่องชาติ
เครื่องชาร์จไอ้เครื่องชาร์จอันแย่นั่นน่ะแอร์ไฟฟ้าน่ะ
ชาติหมอ
เอาน้ำโค้กมาให้เราหน่อยไหมเจ๊ เบียร์ห้องพวกเรากวดไอ้เอาเบียร์สิงนะมึงกับสีสิงตัวเนาะ ไปน้ำแข็ง เบื่อจืดคือก่อยนี่เหม็นคือขี้สิ เซา
เพียง
แม่หยังไหนแม่หยังไหนเฮ็ดอีหยังไหน เอารถมาคอไปใส่โอ้ไปเฮ็ดทอ แม่หยัง
มือไปน้ำกูป่ะเนี่ย
ไปใส่อีก
เอาไอ้ เอาล็อกกี้ไปใส่กันชนอยู่บุรีรัมย์
เอาใส่สไลด์อ่ะ
แมน
กันส้นหยัง
กันชนอ่าเบกาเบกาแล้วก็ใส่ตัวตัวก็มึงอะไร
เด็กกาล่ะใส่ตัวต่อ
หมื่น หมื่นสี่พันห้า
เด็กกาใส่ตัวต่อโอ้ยข้างคือข่อยแล้วนะ
คือแบบสี่พันนั้นมาเตะกับมีเงินทอน
เออกระบอกมันซื้อเป๊ปซี่มาน้ำน่ะล่ะย่านแต่บ่ได้กินเนาะโอ้ยน้อง
หมื่นสี่พันห้า
กันส้นเลียดเนี่ย
เออ
คือหมายความว่าไทยฮอดเฮียนกันฮอดหมื่นพุ่นน่ะ
ว่าเขาที่ตั้งอยู่ได้อยู่ อยู่ร้านจินนิติวัฒน์
ไปไปบ่มีเบียกดอกที่มืออื่นขึ้นว่า
อูนิติวัฒน์ เรารับเห็ดเบิดเด้อ
เออ จะเฮ็ดสูงอย่าเฮ็ดสูงรถเก๋งนี่ขึ้นว่าได้เฮ็ดมนๆจังหน่อย โอ้ยรถสูงอยู่รถแอมสูงอยู่ได้อยู่ดอก เนี่ยมันสิเกี่ยวมาเนี่ยบัดเนี่ย มันสิเกี่ยวลงไปนี่
เออไก่มันไปนี่แหละมันข้างกันเนี่ย
ตัดโทษไปนี่นะเออ แต่มันสิหัวออกพุ่นอยู่ขึ้นว่า
เอ๊ะ
มันอยากต่ำมันอยากคอยทางนี้ไม่ให้ ทางนี้สนนี่มันอยากต่ำนี่
มันพูดมันจะออกไปข้างหลัง
เต้ บ่สนนี่มันอยากต่ำนะ เคียมันม้วนจังหน่อยนี่มันเป็นคือหลังเต้าเนี่ยบายคือจังซี่แม่ คือเฮาบายเนี่ยนะมันจุบปูบสินะ
เออคันได้ยี่ได้หีโหนกก็สิบ่
โอ้ยอุตส่าห์เว้าเรื่องๆนี่นะ เฮ้ยติดเหลียงอีกละโอ้ยเนาะ
มึงก็อยู่ว่าอีได้หีโหนกหี
นั่นบ่มีดอกครับโหนกเนกบ่มีครับมีแต่โหนกแก้มโหนกหยังนี่แหละ
หญิงยี่เพิงมันน่ะ
นะครับนะครับเนาะเออ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า ยินดีพอแค่นี้ครับเดี๋ยวมันจะไม่ดีละมันเริ่มจะไม่ดีละ โอเคครับบ๊ายบาย